สวัสดีครับ วันนี้มาติดตามอัปเดตทุเรียน หลังการแก้ปัญหานะครับ ในเรื่องของ กิ่งไม่แผ่ ต้นสูงชะลูดนะครับ อัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อตอนนี้ผม จัดการในเรื่องของ แสงนะครับ แต่งกิ่งต้นไม้ข้างๆนะครับ ออกแล้วก็ ทำการตัดยอดนะครับ ของทุเรียนออกไปนะครับ แล้วก็ เดินหมุนไก่ให้กับทุเรียน ไว้ประมาณครึ่งกระสอบนะครับ ตอนนี้ ทุเรียนแผ่กิ่งได้ดีขึ้นแล้วนะครับ บวกกับการตัดยอด ซึ่งจะช่วยให้อา อาหารที่ ดูดขึ้นมานะครับ ก็ส่งไป สู่กิ่งข้างนะครับทำให้ กิ่งข้างมีพัฒนาการ ที่โตขึ้น เห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ การตัดยอด ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับที่จะ ทำให้กิ่งข้างเขาแผ่ออกมาได้ดีนะครับ บวกกับการ ล่อ รากนะครับ ออกมา เพื่อให้ สมดุลกับ การแผ่ของกิ่งนะครับ การล่อราก จึงเป็นวิธีการที่ จำเป็น ที่จะทำให้พืชมีรากออกมาหากินอาหารนะครับ ทำให้ทุเรียน แผ่กิ่งออกมาได้ดีขึ้นนะครับ ก็ต้นนี้ปลูก ใกล้บ้านนะครับ ซึ่ง ต้นไม้ข้างๆที่ผมปลูกก็สูงกว่า ทำให้เขาไม่ค่อยได้รับแสงแดดนะครับ ผมจึงแก้ปัญหาด้วยการ เล็มต้นไม้ ที่ไม่จำเป็นนะครับออกเพื่อเปิดแสงให้เขา รับแดดได้เยอะขึ้นนะครับ ก็กิ่งแผ่ขึ้นนะครับ ก็ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ หลังจากนี้ก็ต้อง อดูแลในเรื่องของยอดแตกใหม่นะครับ ที่ เขาเริ่มแตกออกมานะครับ บวกกับใส่สูตรเสมอนะครับ เพื่อ บำรุงทั้ง ลำต้นแล้วก็ กิ่งแล้วก็ใบนะครับ เพื่อให้เขาโต สมบูรณ์ดียิ่งขึ้น ก็ มาอัปเดตไว้สั้นๆนะครับสำหรับ การแก้ปัญหาการปลูกทุเรียน ที่ไม่ค่อยแผ่กิ่งแล้วก็ สูงนะครับ ก็ใช้แค่สองวิธีนะครับ เปิดแสง แล้วก็ตัดยอดนะครับ ก็ช่วยได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงสั้นๆนะครับ ขอบคุณครับ